Between Thailand and Myanmar. Let's all welcome Yi Yin Nueng from Myanmar.
คนนี้นี่เห็นกันมาบ่อยครับ ต่อยมาเยอะครับ <laughs> หนุ่มวัยสิบเก้าปีครับ จากตะเข็บ ชายแดนไทย
nineteen years of age with a record of sixteen wins.
เมียนมาครับ
นี่นะฮะยียินเนืองมวยจอมอึดครับ ร่างกายสุดแกร่งบุกตะลุยได้ตลอดเวลาและอาวุธครบเครื่อง
อ่ะบริกรรมคาถาเนี่ยครับยียินเนืองครับ วันนี้เอาคาถาอะไรมาใช้ครับ แหมบางวันใช้คาถาถูกบทนี่แกก็ไล่ย้ำเลยครับ หนุ่มวัยสิบเก้าปีจากเมียนมายียินเนืองครับ
และสำหรับคู่ชกของเขาในมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคมพยัคฆ์มอภูนาจากร้อยเอ็ด
นักชกจากจังหวัดเกินร้อยครับจังหวัดร้อยเอ็ด คมพยัคฆ์มอภูวนา เบ่งกล้ามโชว์ซะหน่อยครับ ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ครั้งชนะมา สามสิบเอ็ด ครั้งครับ นี่คือนักสู้เลือดเดือดครับ อาวุธหลากหลายนะครับ ฟิตซ้อมมาดีสำหรับค่ำคืนนี้โดยเฉพาะเลยครับ
อ่ะวันนี้มาเจอกับนักบูจากเมียนมายียินเนืองครับ
อ่ะเทียบข้อมูลทั้งคู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับคมพยัคฆ์สูงกว่า แปดเซนติเมตรอายุยี่สิบเจ็ดกับสิบเก้าโอ้อาวุโสก็ แม่พอสมควรครับแปดปีครับ เก๋าครับเจอกับสด ยีเนืองนี่เป็นประเภทโอ้ย <laughs> เตะเฉียวไปครับ
แหมหนวดกระดิกเลยครับ ยียินเนืองนี่ไม่สนใจเลยครับหน้าอินหน้าพรหมครับเดินเข้าจ้วงเลยครับ จิ้มขวา
โอ้
โอ้โห
แม่มาแรงตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ก็ตามสไตล์แกแหละครับยีเนืองครับ ใส่อาดอาดเข้ามาเลยครับ โอ
โอ้จะปักศอกครับไม่โดน
้ย <laughs> มาแล้วครับ
โอ้โหดูดีๆเลยครับคู่นี้ดูดีๆเลยครับ
โอ้โห โอ้คมพยัคฆ์เองก็อืมนิ่งครับ
อ้าวสับล่างครับอ้าวสับล่างยังไงครับ แหมเดินจ้วงหมัดเข้าใส่เลยครับยินเดินเจอแข้งขวาคมพยัคฆ์ มียิ้มให้ครับ
<laughs> มี นี่ไอ้น้องไม่ง่ายครับ <laughs> คมพยัคฆ์คงบอกแบบนั้นนะครับ
โอ้จะถีบหน้า
โอ้
โอ้หมัดขวายาวๆครับยินเนือง
โอ
เข่าอัดเข้าไป้อีก
<laughs> โอ้เสียหลักไปครับคมพยัคฆ์
โอ้โหไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับเดินเข้าไปครับหมัด ยันเข้าไป
โอ้แข้งนี้
วัดระยะทางครับ
แข้งคมพยัคฆ์จะสกัดแกอยู่หรือเปล่าโอ้โหจะกระโดดฤาษีบทยาครับ
หัวที่หัวต่ำไปครับ ตัดล่างครับคมพยัคฆ์ครับ
โดนถีบทำลายจังหวะครับ
เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วครับคมพยัคฆ์ครับ หลังจากที่ยียินเนืองเนี่ยโหเดินใส่แบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
ซ้ายหลุดครับเจอแข้งขวาเริ่มจับจังหวะได้แล้วครับ
ดูท่าแกครับพี่ชียินเนือง <laughs> โอ้ท่ายากแกเยอะด้วยนะครับ
มีรอยหน้ารอยตาครับ
<laughs>
เตะตัดล่างโอ้โห
นี่ครับ โอ้เดาทิศเดาทางยากจริงๆครับเด็กคนนี้ครับ
เดินเข้าหาตลอดเดินเปิดเกมตลอดนะครับยียินเนือง
โอ้แข้งขวาดีครับคมพยัคฆ์เนี่ยแต่โดนเททิ้งไปครับ โอ้สาวหมัดมา ไม่ถึงอีกครับอ้าวเด้งตีครับคมพยัคฆ์
เป็นมวยประเภทนักลงทุนเลยครับเป้าไปหาข้างหน้าครับ
โอ้ดูป้ายหน้าครับโอ้แหมต้องตบนวมแล้วครับยีเนี่ยบอกพี่ออกได้แล้วครับ
ยังรอครับ ได้ไปปลายแข้งครับหมดยกแรก
แม่ใกล้เคียงครับ โอ้นี่ยังยิ้มได้สบายๆครับ ส่วนคนนี้ครับ ดูจังหวะครับ โอ้ดูแกปักศอกน่ากลัวครับดีว่ามันไม่โดนครับ
ยิ้มตลอดครับคมพยัคฆ์นี่ปักศอกอีกแล้วครับ เตะหลุดครับ ยี่จีเรืองตามเข้าใส่ทันทีครับหมัดขวา โอ้โหนี่ครับ หนุมานข้ามลงกา
โอ้จะหวดตั้งแต่โดนถีบเลยครับ เสียหลักเลยครับหวดซ้ายหลุดโดนแข้งขวาครับยีเนือง และนี่จังหวะเถนกวาดลานครับแม่ แม่ง้างแกง้างมาแต่ไกลเลยนะหมัดแกครับ อ่ะยกสองครับมาดูกันต่อครับ
แหมยังซ่าอยู่นะครับยียินเนืองอ้าวรับแข้งขวาไปก่อน
อ่ะแข้งขวาอีกทีนึง
อ้าวโอ้โห
เนี่ยจังหวะแบบนี้ยีเนืองก็ทำได้ดีครับ เตะกวาดเนี่ยครับ
ฟันศอกยังไม่โดนครับคมพยัคฆ์ ตัดล่างโอ้โหลอยละลิ้วเลยครับลูกนี้แล้วตามเข้าไปทันทีครับตัดซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้ได้ใจแล้วครับ
แหมอาจารย์รัชกรนี่ห้ามแทบไม่ทันครับ
<laughs> อ่าคึกครับ เอาไปอีก
แม่พอตัดล่างได้ผลนี่แกก็เน้นเลยครับยียินเนือง ถีบยันเลยครับ แม่ต้องมีสกัดดาวลูกบ้างนะครับคมพยัคฆ์ครับ ปล่อยให้ยียินเนืองได้ใจนี่อันตราย อาวุธนี่มาหลากหลายรูปแบบครับ เดินจี้เข้าไปเอาแม่มีตัดขาเพิ่มครับ
อ่า อืมยังไงครับคมพยัคฆ์ดูแปลกๆครับ โอ้โดนเข่าขวา
วืดบ่อยไม่ดีนะครับคมพยัคฆ์ครับ
อ้าววืดอีกแล้วครับ โดนกวาดอีกแล้วอ้าวแม่
ขาแค่แปลกๆครับคมพยัคฆ์ครับน่าจะเจ็บหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ รอยยิ้มหายไปแล้วครับ กวาดอีกแล้ว
โอ้โห อ่ะล้มลุกคลุกคลานกันไปครับลุกขึ้นมาน่าจะเห็นแล้วแหละครับยียินเนืองครับเห็นจุดอ่อนของคมพยัคฆ์เลยครับ อัดเข้าที่ลำตัว โอ้พยายามเน้นที่บริเวณขาซ้ายครับ
อืม
อ่ากระไต่ซ้ายโชว์ครับบอกไม่เป็นไร จับเทลงอีกแล้ว โอ้โหรอยยิ้มนี้หายไปจากใบหน้าเลยครับคมพยัคฆ์ ไต่ซ้ายติดบัง โอ้เดินเข้ามาแต่ว่าอาวุธนี่ออกไม่ทันยียินเนืองนะครับ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น <laughs> อ่าพอดีตัวแกไปติดเชือกอยู่ครับยีเนือง โอ้ โอ้คมพยัคฆ์หวดวืดบ่อยแล้วครับ เอาหมัดก็ไม่ถึงเหมือนกันครับยียินเนือง
เอ้าหลุดครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
แหมยีเนืองหลุดแต่คมพยัคฆ์ก็ฉวยโอกาสไม่ได้ครับ
โหตอนนี้เหมือนว่าได้แต่มองหน้าแล้วครับคมพยัคฆ์ครับอ้าวได้แข้งขวาครับ
เดินเข้า อ้าวโดนหมัดยีเนืองสวนคืนครับ
โอ้โห
โอ้
หมดยกสองครับ
โอ้ โอ้ดูครับเช็คเรตติ้งนะครับยีเนืองพอใจผลงานตัวเองครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ โอ้โหโดนเตะโดนต่อยร้องห้าห้าห้าอย่างเดียวเลยครับ
แม่แกทำบ่อยครับจังหวะนี้ครับเตะเถนกวาดลานเนี่ยครับ
เตะไปที่บริเวณโคนขาเลยครับ หลุดครับ
โอ้ปักศอกครับอือหือ
ลูกนี้เข่าสวยนะครับแต่ว่าโดนเตะตัดล้มลงไป
โอ้โหโดนนะครับหมัดนี้ก็ง้างสวนแข้งเลยครับยียินเนือง อ่ะยกที่สามครับยกตัดสินเลยแล้วครับ อ่ะร้อยเอ็ดคมยักษ์กางเกงแดงยีเนืองเมียนมากางเกงน้ำเงินครับ
ล้มแล้วก็ลุกเร็วครับ ขึ้นมาไปต่อ พยายามจะชวนเล่นวงในครับคมพยัคฆ์ครับแต่ว่ายียินเนี่ยก็สู้โอ้โห
โอ้โห
แม่แกขัดขายังกับยูโดเลยครับ
ทุ่มทิ้งไปเลยครับอ่ะคมพยัคฆ์เอาไงต่อ จะจับตีมันไม่ง่ายครับ
โอ้แกดิ้นปลิ้นไปปลิ้นมาแล้วครับคมพยัคฆ์ ทางด้านยียินเนือง
อ่ะถอยก็เตะครับยีเนือง อ่ะคมพยัคฆ์ โอ้จะไล่ทันหรือเปล่าครับ
ขยับไปครับ แหมยังทำอะไรไม่ได้ครับ
เตะก็หลุดนะครับคมพยัคฆ์โอ้ หมัดไม่ถึงอีก
โอ้อย่างนี้เปลืองแรงเปล่าครับ ยีเนืองครับต่อยซ้าย โอ้เจอหมัดขวาสวนอีกแล้ว หมัดขวาสวนอีกแล้ว แต่ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปครับ จิ้มหนึ่งสอง
อ่ะจับได้ตีได้ไหมคมพยัคฆ์ป้ายหน้า โอ้ก็ตีไม่ได้ครับโอ้
โอ้อย่าเหลือแต่ footwork นะครับคมพยัคฆ์ครับ
เอ๊ะ
แต่แกคุยกับใครครับเนี่ย
ก็เช็คเรตติ้งกับทีมงานครับเป็นไง โอ้มีหมัดซ้ายดักอีก
โอ้แข้งขวาดีครับคมพยัคฆ์ ทีไป หนึ่งสอง แหมดูท่าทางมั่นใจเลยครับยียินเนือง
อ้าว กระชากมาแล้วก็เสียบเข่าครับ อ้าวยังไงครับยีเนือง ทีบ อ่ะจิ้มหมัดหัวแข้งโอ้ย ดูท่าแกสิครับโอ้ลอยหน้าลอยตาแบบนี้อืม
โอ้ขวาไม่โดนครับ
<laughs> โอ้แต่คมพยัคฆ์เองก็จับเป้าไม่ได้ครับ
โดนเตะอีกแล้วโอ้โห
โดนอีกแล้ว โอ้ยรอยยิ้มจากยกแรกนี่หายไปหมดเลยครับคมพยัคฆ์อ้าวทีบอีก
ยังไงครับตัวปลิวตัวลอยครับคมพยัคฆ์ สีหน้าแววตาหนักใจอย่างเห็นได้ชัดนะครับกระโดดเตะครับโอ้แกจะฟาดเหมือนตะกร้อเลยครับ
โอ้ ย แหมพระเจ้าประคุณครับท่ายากเยอะจริงๆครับยีเนือง
แหมเจออย่างงี้แหมเป็นใครใครก็ปวดหัวแล้วครับ แต่ว่าเข้าจะจังหวะอ่อนนี่ไม่ต้องบอกใครเลยครับเอาหลุดเจอแข้งขวาครับ
แต่ก็ยังไม่ค่อยจังเท่าไหร่ครับแข้งของคมพยัคฆ์ครับ อ่ะ โอ้ไล่ไม่ทันครับคมพยัคฆ์ครับโอ้ อ่ะสุดท้ายครับมิตรภาพพี่น้องอาชีพเดียวกันครับ sportsmanship ครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะเสียบเข่าแล้วโดนคมพยัคฆ์บิดทิ้งไปครับ
แหมพอจะตีนี่ทุ่มเลยครับ เตะไปที่พับนอกครับ
โอ้โห งี้เคลี้ยงหมัดเอาเลยครับยียินเนืองครับ นี่จังหวะป้ายหน้าคมพยัคฆ์ครับจะตีครับแต่โดนยียินเนืองบิดออกไปนอกเชือกเลยครับโอ้โห ร้ายกาจจริงครับ
ทำอะไรไม่ถนัดนะครับ ถีบโอ้โหถีบไปที่แก้มครับ แหกกระโดดต่อยเลยครับดูครับตามเอาคืน เกี่ยวไว้เตะตัดรวบล้มลงไปครับ
Your winner goes to the blue.
โอ้แล้วก็เป็นยียินเนืองครับแหมวัยรุ่นจากเมียนมาครับ เอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้วันนี้ ลื่นอย่างกับปลาหลอดนะครับ